ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สันนิษฐานมัคคสัจจะกำลังเกิด นะ มรรคกำลังเกิด สังสยะท่อนแรกแต่ทุกข์ไม่ใช่กำลังเกิด ท่อนที่สองทุกข์ก็กำลังเกิด เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐาน มรรคกำลังเกิด เราจะพูดย่อๆว่ามรรคแล้วนะ คำเต็มก็คือมรรคสัจจะนั่นเอง ทุกข์ก็เช่นเดียวกันนะ จะพูดย่อๆว่าทุกข์ไปเลยนะ ก็คือทุกขสัจจะ มรรคกำลังเกิดก็ต้องเป็นมรรคขาเกิด มะอุป ดูวิถีการหนึ่งปุคละประกอบไปด้วยก็คือ สองจุดสาม มะอุป มะอุป แต่เนื่องจากว่าสังสยะหรือคู่ถามเนี่ย เป็นทุกขสัจจะ ซึ่งเราก็ทราบมาแล้วว่า ทุกข์ ทุกขสัจจะจะเกิดร่วมกับมรรค จะเกิดใน อุปาทขณะของมรรคก็คือเกิดร่วมกับมรรคในขณะอุปาทขณะด้วยกันเนี่ย ในปัญจโวการภูมิ ไม่เกิดในอรูปภูมิ เราจึงเขียนแยกออกมาอย่างนี้เลยนะจากมะอุป เราเขียนแยกออกมาเป็นปะมะอุปชุดหนึ่งอะมะอุปชุดหนึ่ง ปะมะอุปก็คืออุปาทขณะของมรรคในปัญจโวการภูมิ นะเราย่อมาจากปัญจโวการเรมัคคัสสะอุปาทกเน ส่วนอะมะอุปก็คืออุปาทขณะของมรรคในอรูปภูมิซึ่งเราย่อมาจาก อรูเปมัคคัสสะอุปาทกเน นะก็เลย จำแนกแยกออกมาให้เห็นภาพเป็นอย่างนี้นะว่ามะอุปเนี่ยถ้าแยกก็จะแยกได้เป็นปะมะอุปชุดหนึ่งอะมะอุปชุดหนึ่ง แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายไว้เลยเครื่องหมายข้างหน้าเครื่องหมายแรกเนี่ย เป็นเครื่องหมายของสันนิษฐานส่วนเครื่องหมายหลังเนี่ยเป็นเครื่องหมายของสังสยะนะ สันนิษฐานมรรคกำลังเกิดเราก็ต้องใส่เครื่องหมายถูกให้มันตรงกับสันนิษฐานไว้นะเครื่องหมายข้างหน้าเป็นเครื่องหมายถูกทั้งสอง จากนั้นเราก็จะนำสังสยะแต่ละท่อนนะ มาเลือกหาองค์ธรรมที่ตรงกับสังสยะแต่ละท่อนไป สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ทุกขสัจจะไม่ใช่กำลังเกิด เราก็ไปดูในปะมะอุบกับอะมะอุบว่า ตำแหน่งไหนทุกขสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดได้ตำแหน่งนี้ทุกขสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดได้ตำแหน่งอะมะอุบ เราก็ดึงมานี่อะมะอุบ นะอะมะอุบ อุปาทกณะของมรรคจิตในอรูปภูมิ อ่า เราก็เขียนองค์ธรรมไปเลยว่า เนื่องจากเป็นอุปาทกณะของมรรคจิตในอรูปก็ต้องเป็นมรรคบุคคลเบื้องบนสาม นะเป็นมรรคบุคคลเบื้องบนสามนะโสมรรคไม่ได้นะ โสมรรคไม่ได้ โสมรรคเนี่ย ไปได้ในอรูปไม่ได้เพราะว่าในนั้นไม่มีปรโตโคสปัจจัย ดังนั้นอะมะอุปอุปาทกณะของมรรคจิตในอรูปจึงเป็น บุคคลจึงเป็นมรรคบุคคลเบื้องบนสามซึ่งจิตก็คือมรรคจิตเบื้องบนสามนะ มรรคบุคคลเบื้องบนสาม นะที่เป็นไปในประวัติการในอรูปภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตเบื้องบนสามเจตสิกสามสิบหก ไม่ยากไม่ยาก ต่อไปสังสยะหมวดหลังต้องการองค์ธรรมที่ทุกข์ก็กำลังเกิดก็ไปดูนี่นี่ทุกข์กำลังเกิดก็ต้องเป็นปะมะอุป เราก็นำมาเขียนไว้ปะมะอุป อุปาทกณะของมรรคจิตในปัญจโวการภูมิ นะ มาหมดเลยถ้าเป็นปัญจโวการภูมิ นะ มรรคจิตมาหมดเลยบุคคลก็ต้องเป็นมรรคบุคคลสี่ ที่เป็นไปในประวัติการในปัญจโวการภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตสี่เจตสิกสามสิบหกจิตตชารุ คู่นี้ไม่ยากนะไม่ยาว สั้นๆง่ายๆนะ สำหรับสัจจะนะอย่างที่บอกไว้ว่าให้ทำการบ้านมาให้หมดเลยนะไม่ให้เหลือเลยนะ แต่ถ้าคู่ไหนยาวหน่อยก็จะบอกว่า ไม่ต้องทำมันยาวเกินไปนะ แต่ความจริงอะนะทำไปทุกคู่นั่นแหละนะ ไม่ต้อง เกรงว่าจะเปลืองสมุด แล้วก็ไม่ต้องเกรงว่าจะเปลืองน้ำหมึก แล้วก็ไม่ต้องเกรงว่าจะเสียเวลา เปล่าๆนะ เพราะว่าการบ้านที่เราทำก็คือการที่เรามานั่ง คิด นั่งขีดนั่งเขียนนั่งบันทึกนั่งจารึก พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้บุญอย่างมหาศาลเพราะณขณะที่จิตเรากำลังคิดกำลังขีดกำลังเขียน กำลังนึก กำลังบันทึกกำลังจารึกซึ่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นั้นเนี่ย เป็นมหากุศลจิต แล้วยิ่งเป็นพระอภิธรรมนะ โอกาสที่จะเป็นญาณสัมปยุตเนี่ยมันเยอะกว่าญาณวิปยุต นะ แล้วก็โอกาสที่จะเป็นอสังขาริกะก็จะเยอะด้วย ด้วยด้วยด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็เราก็พยายามตั้งใจ นะมันมีแต่ประโยชน์ที่สำคัญคือจิตของเรานั้นต้องเป็น มหากุศลจิต ดวงใดดวงหนึ่งให้ได้นะ ก็พยายามทำการบ้านไปนะ ก็ไม่ได้เป็นการบังคับนะแต่ว่าเป็นการสนับสนุน นะ เชื้อเชิญ แนะนำชี้แนะว่าทำการบ้านเนี่ย ดีกว่าไม่ทำ นะทำดีกว่าไม่ทำ เมื่อเราหาองค์ธรรมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราจะไปดูวิสัชนากันต่อ สำหรับวิสัชนา ให้ดูเชื่อมโยง ประกบประกอบกับองค์ธรรมที่เราหาไว้นะ องค์ธรรมหมวดแรก ได้ ขาเกิดของมรรคจิตในอรูปซึ่งเราย่อไว้แล้วอะมะอุเราก็มาขยายเป็นอรูเปมะคัสสะอุปาทะคะเน หมวดหลัง ได้ขาเกิดของมรรคจิตในปัญจโวการภูมิซึ่งเราย่อว่าปะมะอุเราก็มาขยายเต็มเป็นปัญจโวการเรมะคัสสะอุปาทะคะเน ง่ายดีนะง่ายดี ถ้ายากก็จะบอกว่าไม่ดีใช่ไหมอย่าไปว่าเช่นนั้นนะธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ยากก็ดีไม่ยากก็ดีง่ายก็ดีไม่ง่ายก็ดียาวก็ดีสั้นก็ดี ดีหมดนะธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ถ้าวันนี้ภพนี้ชาตินี้ โอกาสดีๆอย่างนี้ไม่ขวนขวายที่จะศึกษาเรียนรู้ไว้ ไม่พยายามจะฝึกให้จิตเรารับรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เนี่ย ภพหน้าชาติหน้า ไม่ทราบว่าจะได้พบหรือเปล่านะ ภพหน้าชาติหน้ามีสำหรับปุถุชนสำหรับบุคคลที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ นะ แต่ไม่ทราบว่าเราจะได้พบ คำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นภพนี้ชาตินี้หรือเปล่านะ ดังนั้นภพนี้ชาตินี้เนี่ยเราได้ มีบุญได้รับผลของบุญจากการที่เราทำไว้ในอดีตส่งผลเปิดโอกาส ที่ดีให้เรามีโอกาสดีๆศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเช่นนี้ เราต้อง ตั้งใจศึกษาเรียนรู้นะ ให้ชัดเจนไปเลยนะ ยิ่งอายุเยอะๆอย่างโยมรัตนาเนี่ยนะยิ่งต้อง จัดหนักหน่อยจัดหนักหน่อย อายุน้อยๆก็ จัดหนักได้เหมือนกันเพราะว่าถือว่า อายุน้อยแต่บุญเยอะได้มีโอกาสเรียนพระอภิธรรมเนี่ย นะ เป็นคนที่บุญเก่าเยอะนะ เราก็ต้องต่อยอดสานต่อเพราะว่าบุญเก่าไม่ทราบว่าจะหมดเมื่อไหร่ น่าเป็นห่วงถ้าบุญเก่าหมดเนี่ยนะ ไม่มีโอกาสดีๆเช่นนี้อีกแล้ว อย่าไปรอศึกษาจริงจังชาติหน้าอย่าลืมว่าชาติหน้ามันเป็นผลไปจากชาตินี้ เราต้องจริงจังกับชาตินี้มันจะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ดี ต่อชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป นะ เอาละทีนี้เราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกันคู่นี้เป็นปฏิโลมปุจฉาของอนุโลมในคู่ทุกข์กับมรรค หน้ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยัสสะวาปนามาคาสัจจังอุปัชฌติตัสสะทุกขสัจจังอุปัชฌติติหรือว่ามัคคสัจจะกำลังเกิดแก่บุคคลใดมัคคทุกขสัจจะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอรูเปมัคคัสสะอุปาทกเนเตสัง มัคคสัจจังอุปัชฌติโนจเตสังทุกขสัจจังอุปัชฌติ ปัญจโวการเรมัคคัสสะอุปาทกเนเตสัง มัคคสัจจันจะอุปัชฌติทุกขสัจจันจะอุปัชฌติ ในอุปาทกณะแห่งมรรคจิตในอรูปภูมิบุคคลเหล่านั้น มรรคสัจจะกำลังเกิดแต่ทุกขสัจจะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น ในอุปาทกณะแห่งมรรคจิตในปัญจโวการภูมิ ของบุคคลเหล่านั้น มรรคสัจจะก็องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ มรรคบุคคลเบื้องบนสามที่เป็นไปในประวัติการในอรูปภูมิคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตเบื้องบนสาม เจตสิกสามสิบหก และมรรคบุคคลสี่ที่เป็นไปในประวัติการในปัญจโวการภูมิ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งมรรคจิตสี่เจตสิกสามสิบหกจิตตชโร องค์ธรรมของสันตยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ